โรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล ตั้งอยู่บริเวณหน้าศูนย์สร้างทางหล่มสัก ท้องที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่ สามสิบ ไร่ สาม งาน ซึ่งนายใหม่วงศรีรักษ์ นักการภารโรงคนแรก เป็นผู้มอบให้ เปิดทำการสอนเป็นวันแรก เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนายสมัครมงคลวัฒน์เป็นครูใหญ่ โดยเป็นสาขาของโรงเรียนวัดศรีจันดาธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ แยกตัวจากสาขาโรงเรียนวัดศรีจันดาธรรม ตั้งชื่อใหม่ว่า โรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ให้เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับอนุมัติให้เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และขยายชั้นเรียนจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนายสรศักดิ์ผิวสาร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล มีบุคลากรครูจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูพี่เลี้ยงเด็ก หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สามสิบสอง คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้าสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยสิบ คน ระดับประถมศึกษา แปดสิบแปด คน ระดับอนุบาล สิบเก้า คน วิสัยทัศน์โรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล มุ่งมั่นจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีจิตสำนึกในภูมิปัญญาท้องถิ่น รักความเป็นไทย ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีศักยภาพทางวิชาการสู่ระดับสากล ปรัชญาของโรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล เรียนเด่น เล่นดี มีวินัย นิสัยประหยัด ห่างไกลยาเสพติด พันธกิจโรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล ร่วมกับชุมชนจัดการศึกษาให้กับเด็กในชุมชน ได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาอย่างทั่วถึง จากกระบวนการเรียนการสอนแบบปฏิรูปการเรียนรู้ ให้เกิดความรู้คู่คุณธรรม เกิดทักษะตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ สามารถนำประสบการณ์ที่ได้จากโรงเรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเด็กดี มีความสุข รักความเป็นไทย ใฝ่ใจรักสิ่งแวดล้อม และห่างไกลยาเสพติด การพนัน การทะเลาะวิวาท สื่อลามกอนาจาร สนับสนุนส่งเสริมนักเรียน ศึกษาเกี่ยวกับความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี และข้อมูลข่าวสารให้เป็นคนทันสมัย ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก และสังคมสิ่งแวดล้อม ผลงานเกียรติยศของโรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นโรงเรียนสอนจริยธรรมดีเด่นของจังหวัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นโรงเรียนในอุดมคติ เป็นโรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นโรงเรียนแกนนำโรงเรียนสีขาว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โรงเรียนแกนนำปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เครือข่ายสถานศึกษาต้นแบบ Modern School Network ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นโรงเรียนแหล่งการเรียนรู้ ปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นโรงเรียนแบบอย่างการจัดทำหลักสูตร สถานศึกษาช่วงชั้นที่สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นโรงเรียนศูนย์เครือข่ายพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษา เป็นโรงเรียนห้องสมุดดีเด่น ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นโรงเรียนผ่านการรับรองมาตรฐานทางการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นโรงเรียนต้นแบบการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นโรงเรียนอย.น้อยระดับดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นโรงเรียนนำร่อง ห้องอุ่นใจในสถานศึกษา เป็นโรงเรียนแกนนำอาเซียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นโรงเรียนบ้านวิทยาศาสตร์น้อย เป็นศูนย์แนะแนวประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นโรงเรียนนำร่องจัดกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ผลงานเกียรติยศของนักเรียนโรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นางสาวเบญจมาศทวีที นางสาวดวงนภาอัคคณิบุตร เด็กหญิงอนุธิดาบุญอ่อน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันโต้วาที ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานสมัชชา สปช ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ณ อิมแพคเมืองทองธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เด็กหญิงวริศรามามี และเด็กชายพิธิวัฒน์สร้อยมี ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ประเภททีม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบ จังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสี่ เด็กหญิงจุฑามาศเถื่อนสุข และเด็กชายพีรณัฐบัวทุม ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบสอง ที่จังหวัดเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายชลสิทธิ์สิงห์ไหว และนางสาวณัฐนิชาเบ้าทอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรม ระดับชาติครั้งที่ หกสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เด็กชายภูมินทร์บานบุรี และเด็กหญิงพรรณพัฒน์สมศักดิ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมประกวดมารยาทไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ หกสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล เข้าร่วมโครงการโรงเรียนดีประจำตำบล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้พัฒนาและยกระดับคุณภาพของสถานศึกษาในท้องถิ่น ทำให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ก้าวทันเทคโนโลยี รวมถึงการปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ สอดคล้องกับแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนดีประจำตำบล ดังต่อไปนี้
มาตรฐานด้านปัจจัย ตัวชี้วัดที่หนึ่ง บุคลากรมีคุณภาพ ผู้บริหารสถานศึกษา มีคุณภาพ มีความมุ่งมั่น ศรัทธา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างในการทำความดี มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงาน มีภาวะผู้นำ มีทักษะการบริหารแบบมีส่วนร่วม กระจายอำนาจ ยึดหลักธรรมาภิบาล พัฒนาตนเองและองค์กรอย่างต่อเนื่องครูมีคุณภาพ คณะครูมีความมุ่งมั่น ศรัทธา ประพฤติตนเป็นแบบอย่าง มีความรักและเมตตาต่อศิษย์ มีทักษะในการจัดการเรียนรู้ ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ขยายผลสู่เพื่อนครูเพื่อพัฒนางาน ปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ชุมชนอย่างเป็นกัลยาณมิตร องค์คณะบุคคลมีคุณภาพ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมดำเนินงานพัฒนาโรงเรียนในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง
ตัวชี้วัดที่สอง แผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปี เหมาะสมและนำไปใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอดคล้องกับแผนการปฏิบัติงานประจำปีของสถานศึกษา กำหนดมาตรฐานตัวชี้วัดอย่างสอดคล้อง ปฏิบัติตามแผนงาน มีผลงานชัดเจน ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม
ตัวชี้วัดที่ สาม การบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีแผนการใช้งบประมาณ ดำเนินงานตามแผนงาน ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด มีการกำกับติดตามการใช้งบประมาณ และรายงานผลตามแผนงานทุกโครงการ
ตัวชี้วัดที่สี่ วัสดุ อุปกรณ์ สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ เพียงพอและมีคุณภาพ โรงเรียนมีสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีที่ทันสมัย และแหล่งเรียนรู้ที่สนับสนุนการจัดการเรียนรู้อย่างเพียงพอ เหมาะสมกับผู้เรียน มีห้องสมุดและห้องพิเศษอื่นๆที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน สะอาดปลอดภัยและพร้อมใช้งาน มีสถานที่เรียนรู้หรือศูนย์อาชีพมีภูมิปัญญาท้องถิ่น วิทยากรภายนอก ปราชญ์ชาวบ้าน หรือครูในการจัดการเรียนรู้งานอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชน พร้อมทั้งมีแหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของนักเรียนที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน มีสนามกีฬาหรือศูนย์กีฬาชุมชนพร้อมใช้งาน วิทยากรภายนอกที่มีทักษะด้านกีฬา ครูให้ความรู้ด้านทักษะกีฬา
ตัวชี้วัดที่ ห้า อาคารสถานที่เพียงพอพร้อมใช้งาน โรงเรียนมีบริเวณหรือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีอาคาร ห้องเรียน อาคารประกอบการ มีโรงอาหารสะอาดปลอดภัย มีห้องสุขาที่สะอาดปลอดภัย พร้อมใช้งาน
มาตรฐานด้านกระบวนการ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง กระบวนการบริหารมีประสิทธิภาพ โรงเรียนนำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมชี้แจงมอบหมายงาน ดำเนินงานตามโครงการ กำกับติดตามงาน ประเมินผล และนำผลการประเมินไปใช้เผยแพร่ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียน วิเคราะห์ความต้องการในการใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี ผลิต จัดหาสื่อส่งเสริม บุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีในการทำงาน สร้างกลุ่มเครือข่ายแห่งการเรียนรู้
ตัวชี้วัดที่ สอง การสร้างโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนจัดการศึกษาครอบคลุมเด็กกลุ่มปกติ เด็กด้อยโอกาส เด็กพิเศษ และกลุ่มที่มีความสามารถเป็นเลิศ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ใช้สื่อ นวัตกรรมที่เหมาะสมกับเด็กปกติ เด็กด้อยโอกาส และเด็กที่มีความสามารถพิเศษ
ตัวชี้วัดที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นงานอาชีพ สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน บรรจุรายวิชาเพิ่มเติมงานอาชีพ ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน จัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดการเรียนรู้ที่เน้นการอ่าน การเขียน การคำนวณ การคิดวิเคราะห์ จัดการเรียนรู้ที่เน้นงานอาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ เทคโนโลยี และทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ ครูใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน วางแผนการใช้สื่อ ผลิตสื่อ จัดหาสื่อมาใช้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนการสอน และระดับของผู้เรียน มีการนิเทศติดตาม ประเมินผลการใช้สื่อ สร้างเครือข่ายการพัฒนาสื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้กับหน่วยงานและผู้เกี่ยวข้อง ครูผู้สอนพัฒนากระบวนการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ใช้วิธีวัด เครื่องมือวัด และประเมินผลอย่างหลากหลาย จัดทำเอกสารครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ครูผู้สอนใช้กระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียน วิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหา สร้างเครื่องมือนวัตกรรม นำไปใช้กับผู้เรียนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้
ตัวชี้วัดที่สี่ กระบวนการนิเทศภายในมีประสิทธิภาพ โรงเรียนวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา ความต้องการนิเทศของโรงเรียน จัดทำแผนการนิเทศ จัดอบรมให้ความรู้ ระบบการนิเทศให้แก่คณะครู มีคณะนิเทศภายในโรงเรียน พัฒนาสื่อ และเครื่องมือนิเทศที่สอดคล้อง นิเทศตามแผนการนิเทศ รายงานการนิเทศเป็นระบบและนำผลไปใช้พัฒนางาน
ตัวชี้วัดที่ห้า กระบวนการสร้างค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการที่มีประสิทธิภาพ ได้จัดประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับบุคลากรในโรงเรียน พร้อมกับวางแผนจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมกระบวนการสร้างค่านิยม สิบสอง ประการ และแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบดำเนินการจัดกิจกรรม กระบวนการสร้างค่านิยม สิบสอง ประการ นิเทศ ติดตาม นำผลการประเมินมาพัฒนา
มาตรฐานด้านผลผลิต ตัวชี้วัดที่หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ บริเวณโรงเรียนสนามเด็กเล่น อาคารเรียน ห้องเรียน อาคารประกอบ ห้องปฏิบัติการ แหล่งเรียนรู้ และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักเรียน สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ให้บริการแก่ชุมชน หรือโรงเรียนอื่นๆ ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ยอมรับ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และเป็นแหล่งศึกษาดูงานของหน่วยงานอื่น โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมส กรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองนักเรียน มีความพึงพอใจต่อคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน
ตัวชี้วัดที่สอง โรงเรียนทำมาหากิน นักเรียนใช้ความรู้ทักษะสร้างอาชีพ ให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน เป็นศูนย์กลางสร้างงานอาชีพให้ความรู้บริการชุมชนและโรงเรียนอื่นๆ โรงเรียนมีเอกลักษณ์ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่งผลิตภัณฑ์ โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ยอมรับได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และเป็นแหล่งศึกษาดูงานเกี่ยวกับงานอาชีพของโรงเรียน ชุมชนและหน่วยงานอื่น
ตัวชี้วัดที่สาม นักเรียนเป็นคนดี นักเรียนมีคุณลักษณะตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ
ตัวชี้วัดที่สี่ นักเรียนเป็นคนเก่ง ระดับปฐมวัย นักเรียนปฐมวัย ร้อยละเก้าสิบ มีผลการประเมิน ผ่านเกณฑ์พัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ระดับประถมศึกษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ร้อยละแปดสิบ มีความสามารถด้านการอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ร้อยละแปดสิบ มีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ร้อยละแปดสิบ มีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ร้อยละแปดสิบ มีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ร้อยละเจ็ดสิบ มีความสามารถด้านการอ่านจับใจความสำคัญ เขียนเรียงความ คิดเลขเร็ว ได้คล่อง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ร้อยละเก้าสิบ มีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ร้อยละแปดสิบ มีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ร้อยละเจ็ดสิบ มีความสามารถด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ร้อยละแปดสิบ มีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ร้อยละแปดสิบ มีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ตัวชี้วัดที่ห้า นักเรียนเป็นคนดีมีความสุข นักเรียนร้อยละ เก้าสิบห้า มีสุขภาวะทางด้านร่างกายตามเกณฑ์มาตรฐาน นักเรียนร้อยละ เก้าสิบ มีสุขภาพทางจิตที่ดี นักเรียนร้อยละ เก้าสิบ มีสุนทรียภาพทางด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และเทคโนโลยีทางสร้างสรรค์ นักเรียนร้อยละ แปดสิบ ปลอดจากอบายมุขและสารเสพติด นักเรียนร้อยละ เก้าสิบ มีสมรรถภาพทางกายผ่านเกณฑ์
ภูมิปัญญาท้องถิ่นศิลป์ดนตรี